สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อย บอกแวะๆพบพ้อพี่น้องอีกแล้วค่ะพี่น้องอยู่หน้าบ้านมื้อนี้อาจสิลมแหน่เสียงอาจสิบ่ชัดเจนเท่าใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้แดดดีอยู่ค่ะ เวลานี้คือ9โมงเช้าแต่ว่าลมแฮงค่ะพี่น้องมีลมนิดนึงมาดามหน่อยก็เลยออกมานั่งเว้าอยู่หน้าบ้านแวะๆกับพี่น้องค่ะ สืบเนื่องมาจากมื้อวานนี้ ต้องขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะมื้อวานนี้วันที่ 29 เนาะค่ะพี่น้อง 29 พฤษภามาดามหน่อยมีคนติดตามมี Subscribe ครบ 1,000 จาก YouTube 70,000 กว่านี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าบอกพี่น้องว่าสิมาทำการไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะไลฟ์สดขอบคุณพี่น้อง แต่ว่าแค่นี้เป็นปัญหาค่ะพี่น้องบ่สามารถที่จะไลฟ์สดได้ก็เลยยกยอดมาเป็นมื้อนี้วันที่30มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะคือบ้านมาดามหน่อยนี่มันอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโล 6 กิโลนี่แหละค่ะพี่น้อง อิหยังเกาะคลื่นมันบ่ดีค่ะพี่น้องคลื่นมันบ่ดีมันก็ถ่ายทอดสดบ่ได้ต้องรอให้อากาศมันนิ่งๆมั้งค่ะจั่งสิถ่ายสดได้ทอดสดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยรับปากพี่น้องไว้เมื่อวานแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะมื้อนี้พี่น้องพาพี่น้องมาเว้าแว่ๆเว้าให้พี่น้องฟังค่ะ มาแสดงความยินดีกับผู้ขาแหน่กับมาดามหน่อยเองนี่ล่ะค่ะพี่น้อง1,000 sub 1,000 ผู้ติดตามค่ะพี่น้องคะได้ 1,000 กว่าแล้วผู้ติดตาม แล้วก็ 70,000 กว่าวิว 70,000 กว่าผู้ที่มาเข้าชมค่ะพี่น้องคะภายใน 5 เดือน ภายใน 5 เดือนค่ะพี่น้องสำหรับค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคนที่ทำ YouTube ใหม่ คนที่โนเนมอย่างมาดามหน่อยก็ถือว่าเป็นผู้ประสบความสำเร็จในด้านนี้อยู่คือกันกับพี่น้อง คือง่ายๆว่าเดิมทีนี่ก่อนที่จะทำ YouTube นี่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกค่ะ เพียงแต่ว่า มีแรงจูงใจจากเน็ตไอดอลหลายๆคน มียูทูบเบอร์หลายๆคนที่เพิ่นออกมาเฮ็ดคลิป เพิ่นก็โนเนม บางคนอาจสิโนเนม บางคนอาจสิเป็นผู้ที่สนใจ ในชุมชนใน โลกออนไลน์มาแล้วก็ตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะพอมาดามหน่อยเขาไปเบิ่งคลิปโน้นคลิปนี้เห็นแล้วก็ อยากเฮ็ดตามอยากเป็นอยากได้ก็เลยทำการลงทำอยากทำ YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ คือเพิ่นดังคือเพิ่นประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง แต่เพราะว่าตัวเองเป็นคนโนเนมก็บ่ได้คาดหวังว่าจะได้ความสนใจจะได้ความสำเร็จลุล่วงด้วยดีภายใน 5 เดือน ถ้าถามมาดามหน่อยว่ามาดามหน่อยเฮ็ด5เดือนนี่ถือว่าใหม่หรือเก่า ถ้าเป็นคนโนเนมค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นคนโนเนมเป็นคนที่บ่อยู่ในโลกโซเชียลมาก่อน เป็นคนที่ทำ YouTube ใหม่ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่เนี่ย 5 เดือนทะลุเป้าเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้สไตล์มาดามหน่อยเด้อ เพราะว่าหยังมาดามหน่อยนี่เป็นคนโนเนม บ่มีคนรู้จักอย่างที่ว่า แต่ว่าเผอิญพูดนู่นพูดนี่ก็พูดไปตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะ พูดนู่นพูดนี่ตามสไตล์ไป แต่ว่าเผอิญมันเข้าตากรรมการประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ยอดวิวสูง ได้ยอดวิวเกินคาดค่ะพี่น้องค่ะ ภายใน 5 เดือน เพราะว่ามาดามหน่อยคิดไว้ว่ามันต้องเป็น 3-4 ปี 2-3 ปีขึ้นไปพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิได้ 1,000 คน จั่งสิได้มีคนกดซับสไครบ์ มีคนติดตาม มีคนวิวตามที่กฎของยูทูบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้พอมันได้แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณไปถึงพี่น้องทุกทุกท่านค่ะพี่น้องที่ให้ความ อย่างที่บอกโลกโซเชียลนี่มันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เราทำไปบางทีเราดูถูกตัวเองนี่แหละค่ะว่าหนึ่งละเราเป็นคนโนเนม ไม่มีคนรู้จัก เล่นแค่เฟซบุ๊กเล่นๆไปประมาณนั้นนะ พอเรามาทำ พอเรามาเห็นความงกนี่แหละค่ะพี่น้อง อยากได้อยากเป็นคือเพิ่น อยากได้เงินขึ้นมาคือเพิ่น อยากร่ำอยากรวยในทางโซเชียล เว้าแวะๆแล้วได้เงินเอาบ่ ประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยงก ก็เลยอยากเป็น ก็เลยลงมือมาทำยูทูบ แล้วก็ได้ศึกษา ได้ดูได้ เช่น ศึกษาจากอาจารย์เสกสรรปั้นยูทูบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็เป็นไกด์ไลน์ตรงนั้นเพื่อที่จะให้มาดามหน่อยมาเฮ็ดคลิปลงยูทูบ อยากเป็นยูทูบเบอร์คนดัง อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด คืออาจารย์เพิ่นว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยได้ทำการ แต่ว่าผลมันดีเกินคาด เพราะว่ามีพี่น้องติดตาม มีพี่น้องสนใจ มีพี่น้องซับสไครบ์ครบ 1,000 ตามกฎ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมง แต่ว่าคำว่า 4,000 ชั่วโมงนี่ก็อยากบอกให้พี่น้องฟังนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะ คำว่า 4,000 ชั่วโมงนี่เขาคิดว่าไผที่เข้ามา แต่ว่าถ้าเข้ามาคลิกหนึ่งเนี่ย ไหนๆ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เล่าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เล่าสู่พี่น้องฟัง คนที่เข้ามาใหม่ๆนี่ก็ตามความเป็นจริงล่ะ มาดามหน่อยก็ใหม่ก็บ่ฮู้กฎหมาย บ่ฮู้กฎตรงนี้หรอกค่ะ ว่าคลิกเข้าไปแล้ว <coughs> ที่สำคัญก็คือไหนๆ พวกเฮาเข้ามาติดตามกันแล้วก็อยากให้ทนฟังไปนิดนึงค่ะพี่น้อง คลิกเข้ามาแล้วแล้วก็หายไป มันก็เป็นการที่ไม่ได้จำนวนนาทีชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ ฉะนั้นก็คือมีคนเยอะก็จริง แต่แต่ละคนอาจจะไม่ค่อยรู้ข้อมูลตรงนี้ หรือบางคนอาจจะไม่มีเวลา หรือบางคนอาจแค่เข้ามาคลิกให้กำลังใจว่าเป็นผู้ติดตามนะ เป็นผู้ซับสไครบ์ให้นะ แต่ว่าบ่ได้ฟังให้มันดนให้มันนาน ซึ่งมันจะบวกเป็นผลดีกับการนับชั่วโมงนับนาทีค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็อยากฝากพี่น้องว่า กรณีที่เข้ามาแล้วก็ขออีกนิดนึงค่ะ ทนเข้ามาแล้วหลงเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อยากฝากพี่น้องอีกนิดนึงว่า คลิกเข้ามาเป็นผู้ติดตามหรือมาฟังแล้วอยากให้ฟังจักน้อยๆ เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงกับการที่ฟังนิดเดียวมันก็บ่เพิ่มจำนวนนาทีชั่วโมงไป อยากให้พี่น้องอันนี้ขอความกรุณานำพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง มาดามหน่อยเองก็บ่ฮู้คือกันล่ะว่าตรงนี้มันเป็นแบบใดแบบใด แต่ว่าพอดีได้อ่านได้เบิ่งหลายๆคนที่เพิ่นบอกว่าการที่เข้ามาแล้วจะต้องมีการคลิกแล้วฟังอย่างน้อยก็ 2-3 นาทีจักหน้อยแน่ค่ะพี่น้องค่ะ คือฟังให้มันยาวนิดหนึ่งอาจสิบ่มีเวลาฟังจบก็บ่ได้ว่าบังคับฟังจบก็บ่ได้บอกว่าต้องบังคับนู่นนี่มีเรื่องมากก็บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ากดตรงนี้กับมาดามหน่อยก็เพิ่งฮู้คือกัน ซึ่งมาดามหน่อยก็เปลี่ยนตัวเอง หลังจากที่มีคนคลิกมาให้กำลังใจมาดามหน่อยก็กดกลับฟังกลับติดตาม เพราะว่ามันก็กดกระดิ่งแล้วมันก็ติ๊กติ้งขึ้นมาว่าไผเป็นไผเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็บ่ได้บอกว่าเออ100%ฉันต้องฟัง100%จากที่เขาทำคลิปมาดูจนจบกับบ่แม่นค่ะพี่น้อง ในเวลาที่ฉุกละหุกในเวลาที่มีคนติดตามเยอะๆเราก็บ่สามารถที่จะไปฟังพี่น้องได้จนจบ100%หรอกค่ะพี่น้องมาดามหน่อยก็ พยายามทำให้มันอยู่ให้มันได้ทุกคนภายใน 2-3 นาที 4-5 นาทีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือจากใจมาดามหน่อยที่เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็อยากขอความร่วมมือว่าเข้ามาแล้วก็คลิกมาแล้วก็ให้ทนฟังอดทนฟังไปนิดนึงค่ะพี่น้องจัก 2-3 นาทีอันนี้เป็นความรู้ใหม่ค่ะพี่น้อง ทุกคนเข้ามาแล้วก็ให้มันทนฟังทนดูทนจักน้อยแน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อให้มันได้จัก 2-3 นาทีก็สิเป็นประมาณว่านั่นล่ะมันจังสิได้เพิ่มชั่วโมง ไม่ว่าจะไปฟังไผก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนไหนที่ทำก็ตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าได้เสียเวลาเข้าไปแล้วก็พยายามให้มันครบให้เพิ่นจัก 2-3 นาทีเป็นอย่างน้อยเนาะค่ะพี่น้องมันสิได้ซอยเพิ่นมาดามหน่อยก็สิเฮ็ดคือกัน เพราะว่ามาดามหน่อยก็เพิ่งรู้มีความรู้ใหม่เหมือนกันค่ะพี่น้องการที่ได้ฟังได้เฮ็ดได้นู่นได้นี่บางทีก็คลิกเข้าไปเออตัวเองไม่มีเวลาตัวเองบ่ได้ฟังนาน หรือบางคลิปอาจสิบ่ถูกใจบ่ถูกใจเจ้าของนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะก็เลย ไอ้หยุดไวกว่าปกติ แต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็ปรับตัวเองปรับปรุงค่ะพี่น้องปรับปรุงว่าโอเค เสียเวลาเข้ามาแล้วก็ให้มันทนฟังสัก 2-3 นาทีแหน่จักหน้อยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่างที่มาดามหน่อยบอกว่ามาดามหน่อยประสบความสำเร็จเนี่ยหลายคนอาจสิยี้หลายคนอาจสินู่นสินี่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าก็อย่ายี้มาดามหน่อยเด้อเพราะว่าหยังเพราะว่ามาดามหน่อยนี่เน้นนะมาดามหน่อยโนเนมค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยโนเนมแต่เผอิญไปดูคลิปไปนู่นไปนี่แล้ว อยากเป็นอยากดังอยากอันนี้คือเพิ่นอยากได้เงินคือเพิ่นง่ายๆคืองกนั่นล่ะค่ะเว้าแวะๆแล้วได้เงินนี่ก็เลยจับมาเว้ามาเฮ็ด YouTube มาทำมาเฮ็ดคือเพิ่นมาก๊อปปี้เพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะอยากได้อยากเป็นอยากดังคือเพิ่นแต่ว่าก็ขอแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องนี่ล่ะเพราะว่ามาดามหน่อยหนึ่งล่ะโนเนมแต่ว่าโลกโซเชียลนี่มันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางทีเราลงคลิปอันนี้อาจจะถูกใจอย่างคลิปมาดามหน่อยคลิปเดียวนี่ตก 4-5 หมื่นในคลิปเดียวในคลิปเดียวค่ะพี่น้องค่ะเป็นการเว้าแค่เนิบๆเว้าเนิบๆเว้า อาจสิบ่ถูกใจบางคนเสียเวลาด้วยซ้ำแต่ว่ากลับถูกใจโซเชียลกลับถูกใจพี่น้องหลาย มีการวิวมีการติดตามทุกมื้อนี้ก็ยังเฉลี่ยชั่วโมงละ บ่ต่ำกว่า 40-50 บ่ต่ำกว่า 100 คนเข้าเบิ่งในคลิปที่ดังๆของมาหน่อยคลิปนั้นนะคะ 40,000 กว่า 4-5 หมื่นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนั้นเนาะ ทุกมื้อนี้ก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ ถึงพี่น้องทุกคนที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้มาดามหน่อยด้วยค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยนี่เป็นคนที่ เอาง่ายๆว่าเป็นคนทำยูทูบใหม่ เป็นคนโนเนม เป็นคนที่บ่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงมากมายอิหยัง แต่ว่าเว้าแว่ๆ อยากเว้าแว่ๆ ก็เลยจับมาเว้าแว่ๆ ให้พี่น้องฟัง เพราะว่าเจ้าของมีเวลาหลาย เจ้าของงกอยากได้เงินนำเพิ่น อยากลองเบิ่งว่าเฮ็ดยูทูบคือเพิ่นแล้ว เป็นยูทูบเบอร์ ทุกยูทูบเบอร์แล้วสิได้เงินสิได้ทองจั่งใด มีน้องหลายคนบอกว่า โอเค หลังจากที่ครบตามขบวนการของกฎยูทูบแล้ว หลังจากนี้จะเป็นยังไง บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวมาดามหน่อยสิเว้าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อไปนี้จะเป็นอะไรยังไง ยังไง ยังไง เดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟังเป็นช็อตๆ เป็นมือๆ ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ค่อยติดตาม มาดามหน่อยสิบอกให้ฟังชัดเจนชัดแจ้งทุกคนนี่แหละค่ะ โอเค เอามาบอกกับพี่น้องส่ำนี้ก็ขอบคุณไปถึงพี่น้องหลายๆ กับ 1,000 ซับบวกๆ แล้วก็ 70,000 กว่าคนเข้ามาดูยอดวิวนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ ภายใน 5 เดือน ย้ำด้วยค่ะ ภายใน 5 เดือน เป็นสิ่งที่ดีต่อใจ เป็นสิ่งที่กำลังใจ เป็นสิ่งที่อันนี้ก็มากมาย ขอบคุณทุกท่าน ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ ติดตามมาหน่อยนี่ มาดามหน่อยเด้อค่ะ เฮ็ดไปจนตายปุ้นลา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ